狙うタイミング、彼に嘘をつくよりも罪な感じ。今さら言っても決めたこと完璧だよ、落ち着いて。ママには内緒にしたいの。そろそろ秘密もいいでしょう。たまにはくだらない嘘はつかないよ。あの頃のママも同じことしてたでしょ。
ชื่อองค์กรของพวกเอ็ดเกอร์ คือเคลเบโรส เคลเบโรสเหรอ
เคบาโลสเคบาโลส
เจ๊กเจ๊กเจ๊ก
รู้จักเหรอ
เจ๊กเจ๊กไม่รู้
ที่ว่าเคเบโลสเนี่ยมันอะไรกันแน่น่ะ
เคลเบโรสก็คือ ชื่อของสุนัขที่เฝ้าประตูนรกในตำนานของกรีก เป็นสุนัขที่มี3หัวมีหางเป็นงูด้วย
เคล มีแต่เคลดี้มองกี้เท่านั้นเองนะสัตว์อย่างที่ว่าไม่เขียนอยู่ในนี้เลย
หลอยถ้อยจริงๆเลยมันเป็นสัตว์ประหลาดในตำนานมีได้ไงเล่า
พวกแกเคบาโลสที่หายสาบสูญไปนี่นะ อ๋ออ๋ออ๋อ อ๋อ อ๋ออ๋อ ชิมะ
อ่ะไปชั้น3กันเถอะ เป็นอะไรไปเหรอทุกคน เอ้าเร็วเข้าสิ
ชีมะจัง ชีมะจังเรื่องที่เลอาเล่ามานั้นเป็นเรื่องจริงหรือเปล่า
เรื่องนั้น
ข้าจะตามชีมะไป
อาจารย์โย
เป็นมุกวิกลจริตหรือไม่นั้นไปดูด้วยตาตัวเองจะดีกว่าใช่ไหมนอกจากนี้ภายใน5 วันถ้าไม่ได้เลือดบริสุทธิ์ของแวมไพร์ข้าเองก็ต้องตายอยู่ดี ใช่แล้ว ถ้ามาคิดกังวลกันอยู่ตรงนี้ ก็ไม่ทำอะไรให้ดีขึ้นมาได้หรอกก็ต้องตอนนี้แหละเพื่ออาจารย์เรียวด้วย ต้องเดินหน้าลูกเดียว
ตบแรงไปหรือเปล่าแก้มบวมเชีย
ดูเหมือนจะเป็นอย่างนั้นนะ ไปเถอะทุกคน
ลุยต่อเพื่ออาจารย์โย บ้าจริงๆเลยลงเรือลำเดียวกันแล้วไปต่อดีกว่าเอเตคิจิ
เจ๊กเจ๊ก
ขอโทษด้วยนะทุกคนเป็นเพราะข้าแท้ๆทีเดียว
คุณเลอาขอกุญแจไขขึ้นไปชั้น3ด้วยเถอะ เพื่อความเป็นเพื่อนเหรอ คงจะทำให้มีผู้เคราะห์ร้ายเพิ่มมากขึ้นนะ <laughs> ตามใจเอาไปเลย ทีนี้ก็ผ่านไป2เหลืออีก3ชั้น
เอาละ ไปชั้น3กันเถอะ ตอนคู่ต่อสู้ที่แข็งแกร่งมานินักสู้ของหอกุหลาบ
เมื่อความละอายมีกับผู้คนในโลก ก็จะกลายเป็นความผูกพัน ระหว่างใจของคนหนึ่ง กับอีกคนหนึ่ง แต่ทว่าชีวิตของคนนั้น ช่างสั้นเหลือเกิน รูปร่างนะ แม้แต่ขณะนี้ก็ดูเหมือนจะเลือนหายไปดังควันไฟ
ไม่เป็นไรนะทุกคน
โอเค
ไม่มีทางเลือกอ่ะ
เตรียมตัวให้พร้อมนะจ๊ะทาร์จัง
อย่าพูดอย่างนั้นสิ
อ๋อไปได้แล้ว
ไม่ต้องเร่งหน้าโถ่ไอ้
โอ้โห นี่เทียนเต็มเลย โอ้โหนี่มันห้องอะไรกันล่ะเนี่ยหอ
ห้องเทียนไง
อย่างกระโบสถ์เลยนะ
ฮ่าฮ่าฮ่า
โอ้โห ฮะฮะ
เปโดร
เดี๋ยวมีอะไรครับอาจารย์
ระวังให้ดี
โอ้ยน่าตกใจ
ความรู้สึกถูกขจัดออกไปจากห้องนี้โดยสิ้นเชิง ไร้ซึ่งจิตสำนึกไร้ซึ่งใจที่จะทำอะไรกลมกลืนเข้ากับธรรมชาตินั่นคือสลายตัวเองไร้ซึ่งรูปร่างไงล่ะ อาจจะเป็นคู่ต่อสู้ที่น่ากลัวที่สุดเท่าที่เคยเจอก็ได้นะทาร์จังนะต้องระวังหน่อยนะเข้าใจไหม
ว้าวตัวสูงจังเลย
เราก็ผู้ที่ปกป้องดูแลชั้นที่3ชื่อมะลิ เราไม่มีเรื่องขุ่นเคืองแค้นใจอะไรกับพวกท่านเลย แต่ถ้าว่า มันเป็นเรื่องที่ถูกกำหนดไว้ถ้าจะผ่านที่นี่ไป ก็ต้องล้มเราให้ได้ซะก่อน ถ้าพวกท่านมีใจคิดอย่างนั้น ก็ชนะเราให้ได้แล้วค่อยผ่านไป ซึ่งอาจจะเป็นพระประสงค์ของพระผู้เป็นเจ้าก็ได้
โอ้โห ตัวสูง
ถ้าต้องการจะผ่านข้าแล้วก็เข้ามาเลย
โอ้โห อุ้ยสุดยอดจริงๆเลยหมุนตัวครั้งเดียวเทียนดับหมดห้องเลยล่ะ
มันนี้น่ะเป็นสุดยอดนักสู้วิชาคาราริของอินเดียที่มีประวัติศาสตร์มา 3,000 ปี
คนเราถ้าระงับความกลัวได้ก็เหมือนกับการหยุดรถได้ และถ้าบังคับจิตของตนเองได้ก็จะถูกยอมรับว่ายอดเยี่ยม แต่สำหรับคนที่ไม่ใช่อย่างนั้น ก็เป็นเพียงผู้ที่ถืออาวุธเท่านั้นเอง สนิมเหล็กเกิดจากเนื้อในเหล็กชั้นใด คนเราจะดีจะชั่วก็เกิดจากสันดานของตัวเองฉันนั้น คนจะกล้าหรือกลัวก็อยู่ที่จิตใจ
เดี๋ยวก่อนนี่เปโตรเขาพูดอะไรนะไอ้คนนั้นมันพูดอะไรพูดอะไรมากไม่รู้เรื่องเลยไม่เข้าใจเลยอะ
ที่เป็นจิตวิทยาของคู่ต่อสู้ที่ทำให้อาจารย์สับสนอาจารย์ก็พูดอะไรบ้างเลยผู้ส่งเดชเลยโทษไปเลยอาจารย์
ไม่ใช่อย่างนั้นนะเขาเป็นนักปราชญ์ที่ยอดเยี่ยมต่างหากเรา สู้แบบตรงมาตรงมาดีกว่ามั้ง
โถ่
อ๋อนี่นึกว่าทาจังจะพูดตามแบบเดิมไม่ได้ซะแล้วอีกเนี่ยกลับพูดเป็นเรื่องเป็นราวอีก
เอาละพอมีเวลาอีกนิดหน่อยแล้วก็จะหายดีกว่านี้นะที่จริงแล้วไหล่ซ้ายกระดูกก็ต่อสนิทแล้วอะนะจริงๆนะนี่เห็นไหมเห็นไหม
โอ้โหบึกบึกบึกเก่าโอ้โหตาย
อ้ายอสุรกาย
ย่า
ชอ
นี่ย่า
ไม่สกปรกสะอาด
ที่ที่ปลาอยู่ต้องมีน้ำ
ไม่ป่วยไม่มีอุบัติเหตุ
อยู่ด้วยกันอย่างเป็นมิตร
เฮ้ยอะ
เฮ้ยจ้า
เฮ้ย
เฮ้ยอะไรกันเนี่ยเป็นการเตะที่ไม่มีกฎเกณฑ์เลยตั้งใจยี่เตะก้านคอตั้งแต่แรกแล้ว
คาราริน่ะเป็นการเตะที่ซับซ้อนที่สุดในวิชาการต่อสู้ทั้งหลายใช่นะ
เฮ้ยจ้าเฮ้ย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 
เฮ้ยเยี่ยมมากเลยจระเข้ฟาดหางเตะแบบหมุนตัว
เฮ้ย เฮ้ย
อ่ะเยอะ
เฮ้ยขณะนี้มีการใช้วิชากระดูกข้อต่อให้หลุดจากการถูกจับด้วยแล้วเนี่ย
เยอะ
นี่เฮ้ยจ้า
นอกจากนี้คาราริในตอนที่แข่งกันจะเอาน้ำมันทาไปทั่วตัวเพื่อไม่ให้จับได้ง่ายๆไงล่ะ
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
เออใช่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 
เอาล่ะท่านก็ต้องทาน้ำมันให้ทาจังด้วยจะได้เลื่อนไม่ถูกจับง่ายๆ
อ้าวสมกับที่เป็นคุณเจนเลยเตรียมมาพร้อมเลยเหรอเนี่ย
เออจริงจริงจริง
เฮ้ย
ถั่วเน่าชุดประหยัด3กล่องรวมเป็น1ชุดไงล่ะ
เออสิอย่างเงี้ยใครเขาจะทากันล่ะถึงเนืดแบบเนี้ยไม่เอา
พลังตีหมูป่า
เฮ้ย เฮ้ย
นอนเอาแรงไว้ก่อนชุบชับชับนี่เห็นไหมฮะ เออเฮ้ย นี่
มาแล้วท่าล็อกเข่า
นี่เป็นความสามารถเฉพาะตัวนะเด็กเล็กอย่าเลียนแบบอันตรายนี่
แล้วก็ตามด้วยจับแขนล็อกข้อศอกเป็นการรุกด้วยท่า submission ล้วนๆเลยไม่มีการรามือเลย
อย่างเงี้ยไม่ได้แล้วนะลูกแบบนั้นน่ะแป๊บเดียวมันนี่ก็สามารถกลับฟื้นคืนสภาพเอ็นได้
เฮ้ย
จะดูถูกมันไม่ได้นะมันนี้น่ะเกิดมาโดยมีเลือดแวมไพร์ที่เข้มข้น 80% จากพ่อและอีก 50% จากแม่
เลือดพ่อ80เลือดแม่50รวมกันเท่ากับ
ไม่ได้เรื่องเลยไปบอกเรื่องยากๆให้ทาจังฟังได้ยังไงไปช่วยมันนะมันบื้อจะตายไปหน่อย
คือรู้แล้ว ถ้ากับเจ้านี่มีเลือดแวมไพร์อยู่ 63% เท่านั้นใช่ไหม
ไม่ใช่เว้ย
อ้าว
จนจะปล่อยทีเด็ดแล้วล่ะ
ปล่อยทีเด็ดเหรอ
คาราริน่ะนอกจากท่าธรรมดาแล้วยังมีวิชาที่ใช้เทคนิคอันกำไวทานี่อีก18อย่าง พอมันนี่รู้ว่าทาจังเป็นคู่ต่อสู้ที่แข็งแกร่งจะต้องเอาออกมาใช้อย่างแน่นอนเลย
วิชาเรียกยากว่ะ
ทั้งหมดอยู่ที่ใจ1 2รุกไปข้างหน้าต้องหามุมแรงให้อาจารย์ก่อนเฮ้ยอยู่ไหนแล้วอยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน อาจารย์ อยู่นี่
ฮะไม่เอาไม่เอาบอกแล้วไม่เอา
ทำไมล่ะอาจารย์
ทาจังซันกิริเฉือนเนื้อหักกระดูกได้เป็นอาวุธที่น่ากลัวมากนะ
อาจารย์
ไม่เป็นไรไม่ต้องการอาวุธนะ
ฮะ มาทิ้งอาวุธแล้วอ่ะทำไมอ่ะ
ทั้งเจ้าทั้งคารามาโซฟก็ไม่ได้ใช้เครื่องทุ่นแรงเป็นนักสู้ที่พิเศษมากเลย ถ้าไม่เจอกันที่แบบนี้อาจจะเป็นเพื่อนกันก็ได้นะ
บุคคลที่เจริญสุดแล้วก็ต้องเสื่อมลงหาช่วยให้หลุดพ้นจากความยากจนใช้ทรัพย์สมบัติความโง่เง่าต้องใช้ธรรมะชำระล้าง ไม่มีใจใช้สมบัติใช้ธรรมะเพื่อสิ่งที่ติดตัวมา
ว้าว
เฮ้ย
ระยองละนองยะลาระยองละนองยะลา
จะบ้าแล้ว
นี่
พูดยากเฮ้ย
ไงไงไง เฮ้ยระยองละนองยะลา
เฮ้ย เช้ากินผัดผักเย็นกินผักผัด
เฮ้ยครับพัดพัด
เฮ้ย เฮ้ย
ระยองละนองยะลาเฮ้ยจ้าเฮ้ยอ่ะเฮ้ยเออ
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เนี่ยละนองระยองยะลา
เฮ้ย
นี่ ลาไปเลย ฮ่า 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 ฮ่านี่เจอปรัชญาของเราบ้างให้งงไปเลย
มัวทำอะไรอยู่ มีโอกาสแล้วโจมตีเร็วเข้าสิ
หนวกหู นี่เป็นเรื่องของลูกผู้ชายด้วยกันที่จะต่อสู้กันอย่างซึ่งหน้าตรงไปตรงมาเอาชนะกันอย่างจริงจังไม่ใช่เรื่องผู้หญิงจะมาสอน
ทาจัง นี่ขยี้มันเลย
ครับได้ครับ
นี่เชื่อเมีย
โถ่เอ้ยผู้ชายก็เป็นแบบเนี้ย
ชีมะ
ถ้าฉันอายุ18แล้ว ฉันจะเป็นเมียของอลันนะ
ใช่แต่เป็นเรื่องตั้งแต่สมัยโบราณที่ราชวงศ์กับตระกูลเซปิชิตกลงกันเอาไว้ชิมะ ฉันสัญญาว่าจะทำให้เธอมีความสุขนะ และไอ้พวกเคนโบโลส พอพวกมันมาทุกอย่างก็เปลี่ยนไป พวกมันหลอกเราว่ามาที่ราชอาณาจักรแวมไพร์โดยบังเอิญเพราะเฮลิคอปเตอร์เกิดอุบัติเหตุ แต่ที่จริงมันต้องการรุกรานประเทศนี้ และพวกมันก็เริ่มแผนการร้าย จัดการกับกษัตริย์แดนและพวกมันก็เริ่มต่อที่ชีมะผู้หญิงที่ข้ารัก เฮ้ยแย่แล้วการลุกของมันนี่เริ่มถูกเขาบ้างแล้ว
อุ้ย
การต่อสู้ผ่านมาแล้ว3 ชั่วโมงตั้งแต่เริ่มต้นมาอาจารย์เริ่มอ่อนแรงลงแล้วรูปแบบการโจมตีของอาจารย์ก็ดูเหมือนว่ามันนี่จะดูออกหมดแล้วล่ะบ้าจริง
เฮ้ย นี่อ่ะ
เฮ้ย
เฮ้ย
นอกจากนี้เจ้ามันนี่ที่ถอยกลับไปตั้งหลัก
นี่ นี่
ก็ไม่น่าแปลกที่ถูกรุกตลอดเวลาและกลับฟื้นคืนพลังอย่างรวดเร็ว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทาจังพันช์ ยะ
เฮ้ยอะไรกันเนี่ยหลบท่าไม้ตายของอาจารย์ได้หมดเลยอะ ฝีมือแกจะตกไปแล้วรู้ไหม
ฮะ
เฮ้ย เฮ้ย ย่า เฮ
อ๋อ้
ย ย่า
อ๋อ อ๋อ
ทาจัง
อาจารย์
ทาจัง
อาจารย์ โลกนี้ไม่มีอะไรที่ไม่เปลี่ยนแปลง ทุกสรรพสิ่ง เคลื่อนไหวดังควันไฟ และสุดท้ายเลือนหายไปดังควันไฟเช่นกัน หมดแล้ว ที่มือแกตกแล้ว
ฮะยะ
เฮ้ย เฮ้ยจ้ะ
อ๋อ
เฮ้ย
เฮ้ย
จ้ะ เฮ้ย
อ๋อ
ทาจัง
อ๋อ
ทาจัง ทาจัง ทาจัง
ทาจังแพ้เหรอเนี่ยเพิ่งเห็นเป็นครั้งแรกนะเนี่ย นี่เอเตกิจิรีบไปซื้อของฝากกันดีกว่านะจะรีบกลับไปที่แอฟริกาบ้านเราดีไหมอยู่ไม่ได้แล้ว
เดี๋ยวก่อนหยุด
อาจารย์อาจารย์ อาจารย์ทำไมเป็นไรนะเข้มแข็งเอาไว้นะอาจารย์อาจารย์ อาจารย์ อาจารย์
แกตั้งใจจะหนีไปก่อนจริงๆเหรอฮะนี่เนี่ย
โทษทีแหม่ล้อเล่นแต่เองมุกอะ บ้าจริงเลย แกมีอาจารย์ที่ดีมาก ผู้ชายคนนั้นน่ะทั้งจิตใจฝีมือและร่างกายรวมเป็นหนึ่งเดียวเป็นนักสู้ที่ยอดมาก ไอ้บ้า ข้าจะแก้แค้นให้อาจารย์ของข้า ข้าคือศิษย์เอกเฟโดคัสไมเยอร์รู้จักเอาไว้ดี แล้วก็ชายคนนี้ นับว่ามีศิษย์ที่ประเสริฐมากฮะ เฮ้ย ตั้งท่าได้สวยดี ศิษย์อาจารย์คู่นี้มีความสัมพันธ์ที่ดีมาก เหมือนกับที่เราเคยมีกับกษัตริย์แดนเช่นเดียวกัน
มานี่เอ้ยแต่อย่างนี้มันใช้ไม่ได้นะใช้พลังให้มากขึ้นหน่อยนะ เป็นดังกิ่งไม้ที่กำลังแกว่งไกวแล้วดีดกลับมาที่เดิมทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว บางทีเร็วบางทีช้าบางครั้งตรงบางครั้งโค้งอ่านความคิดคู่ต่อสู้ให้ออกแล้วแก้ให้ได้เข้าใจไหมอย่างดีมาก ดี
ฮะ ฮะ ขอโทษครับอาจารย์
ไม่เป็นไรมานี้ เตะได้ดีมากเลย อย่าลืมที่ทำไปเมื่อกี้นะแล้วก็ทำให้เป็นท่าของตัวเองมันจะดีมากเลยล่ะ
อ๋อท่านประมุข
<laughs>
เฮ้ยจะ เฮ้ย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  เฮ้ยอ้า เฮ้ยอ้าวโดนเขาแล้ว
เปโดจัง
โหโดนเขามาอย่างจังเลย ไม่ซ้ำเติมเพื่อแสดงความเคารพต่อเขา
ทำไมไม่ฆ่ามันซะล่ะมานิ
ฮะทะเลอา
ข้าถามว่าทำไมเจ้าไม่ฆ่ามัน เย้ย
ทะเลอา
เฮ้ย
นี่ชิมะจังจะจริงจังมากนะเดี๋ยวจะยุ่งเหยิง
เจ้ามานิ เจ้ามานิ ข้าเข้าใจดีถึงความรู้สึกที่มีต่อชายคนนั้น เพียงแต่ว่าตอนนี้ต้องฆ่าชายคนนั้นซะก่อนไม่เช่นนั้นแล้วก็ พอฟ้าสางแล้วมันก็จะกลับฟื้นคืนชีพขึ้นมาแล้วมันจะมาช่วยกษัตริย์แดนนะ
แต่ว่าการต่อสู้จบแล้ว คู่ต่อสู้ข้าก็
มานี่ นี่เป็นคำสั่งของข้ากล้าขัดขืนเหรอ
ครับแต่ว่า
ยังฟังไม่รู้ความอีกเหรอ
ท่านเล
หลังฟ้าสางแล้ว พลังของแวมไพร์จะเหลือเพียง1 ใน 10 ส่วนเท่านั้น พอถึงตอนนั้นแล้วข้าจะหยุดยั้งทาจังได้ เจ้าเหรอฮะถึงตอนนั้นจะบอกว่าเจ้าสามารถชนะมาเหรอ มานี่ ทำตามคำสั่งของข้าเดี๋ยวนี้รีบฆ่ามันซะเข้าใจไหม เร็ว
อย่างที่คิดพี่เป็นนางมารร้ายสามารถฆ่าคู่ต่อสู้ที่ไม่มีทางต่อสู้ได้ลงคอเลย
มันไม่ค่อยจะถูกต้องแต่ก็ช่วยไม่ได้ทั้งหมดนี้ก็เพื่อราชอาณาจักรแวมไพร์เพื่อประชาชนในประเทศนี้และเพื่ออดีตกษัตริย์แดนพ่อของเราเข้าใจไหม มานี่ ผู้ที่เป็นนักรบแม้ว่าจะเป็นเรื่องเศร้าบางครั้งก็ต้องทำ
ทะเลอา ทะเลอา
อย่าเลยอย่าใช้ของอย่างนั้นหยุดพวกมันหยุดมันไม่ได้หรอก
แต่อาจารย์อยู่ถ้าเฉยอยู่อย่างนี้ทาจังเขาก็ ทาจังจ๋า เร็วเข้าสิมานี่
เอาภัยให้ข้าด้วย ข้าไม่ได้ต้องการทำอย่างนี้เลย เพียงแต่ว่านี่มันเป็นไปตามกระแสของกาลเวลา ขอให้มันจบไปพร้อมกับส่วนหนึ่งของประวัติศาสตร์เถอะ
หยุดเดี๋ยวนี้นะ ถ้ายังขืนทำต่อไปแล้วก็ได้กินลูกตะกั่วแน่นอน
ขอโทษด้วยนะ
ฮะ
เฮ้ยอ้า
ฮะดีแน่
อ้า อ้า
อะไรอ่ะ หรอ
ใช่แล้วอย่างที่รู้จักอาวุธลับของวิชาสายตะวันตก109มวยพระเจ้า
อาจารย์โย ไปทำอะไรมาเหรอตุลาตุเลอยู่ในไปที่ไหนมาปีนเขามาเลยไปเอาพลังมาจากไหนเยี่ยมจริงๆเลยนะอาจารย์โยนะ
ใช่พลังเมื่อกี้ไม่เกี่ยวกับพลังทางร่างกายเลยนั่นก็คือดูดรวมพลังงานภายนอกพลังธรรมชาติพลังจากอากาศมาเป็นพลังของตัวเองแล้วขโมยมาใช้นั่นก็คือ
หางง
ถึงเดี๋ยวนี้พลังที่ขับปล่อยออกไปก็เป็นพลังตัวเองที่มาจากความหนุ่มซึ่งก็คือพลังภายในนั่นเองเปลี่ยนพลังงานเป็นพลังจิตแล้วก็ปล่อยออกไปแล้วมันก็เหี่ยวลงเหี่ยวลงนะเนี่ยเป็นอย่างนี้รู้เปล่า เอาล่ะแต่ว่าเมื่อกี้เนี่ยนะปล่อยพลังจิตออกไปเป็นพลังงานออกจากภายนอกนั่นก็คือพลังภายนอกไม่ใช่พลังของตัวเองเป็นพลังจากอากาศพลังจากธรรมชาติไว้ที่กล้ามเนื้อแล้วก็ปล่อยออกไปนั่นเองเพราะฉะนั้นจึงไม่เหนื่อยเลยอีกหลายครั้งก็ยังไหว
ชโยชโยชโย
ชัยโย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 
นี่แหละกลับคืนสภาพเดิมแล้ว
ถึงแม้ในกลุ่มตะวันตก32ประตูก็ตามนะทำได้เฉพาะที่ชำนาญที่ฝึกมาถึง50 ปีเท่านั้นที่จะทำได้แต่ว่าทำไมถึงทำได้
นั่นคงจะเป็นเพราะเซลล์ของแวมไพร์แน่นอนเลยนะเซลล์ของแวมไพร์ทำให้ปรับสภาพกลายเป็นผู้ช่ำชองในการต่อสู้ไปแล้วใช่ไหมอาจารย์โยค่ะ
โอ้
เก่งจัง
กำไรได้กำไร
แต่ว่าอีก5 วันก็ต้องตายอยู่ดี
เฮ้ยดวงไม่ดีเลยตัวจริงๆ
บ้าจริงๆเลยมันเป็นผู้ที่มีพลังจิตด้วยเหรอเนี่ย
พี่
โอ้ทางเข้าถูกปิดแล้ว
อะไรเหรอ
หมายความว่าไงเนี่ยไม่เข้าใจเลย
หมายความว่าออกไปจากที่นี่ไม่ได้แล้ว
ตายแน่
<laughs> ดูเหมือนว่าพวกแกจะเข้าใจได้ถูกต้องแล้วนะ หมดเวลาเล่นกันแล้ว
อะไรนะ
ลงมาได้พวกแวมไพร์ที่เก่งที่สุดของราชอาณาจักรแวมไพร์
พี่นี่อะไรกันเนี่ย
<laughs>
ฮะพวกแก
นักสู้ที่ปกป้องดูแลชั้นสี่
ซีอีโอนักมวยเทควันโด
และก็ นักสู้ที่ปกป้องดูแลชั้นห้า
สำราญศักดิ์มวยไทย
ถัดไปก็อย่างที่รู้กันอยู่แล้ว มาดิมวยคาราริ
มานี่คนเดียวแย่อยู่แล้ว
มาดิคนเดียวก็แย่อยู่แล้ว
แล้วจะต้อง
ไม่สุดแปดผมเองสามไม่รอดแน่เลยโอ้
แกแน่แน่เลยล่ะ ลุยเลย
เฮ้ย
อาจารย์โย อาจารย์โย
จะไม่ปล่อยพวกแกทำอะไรตามใจมากกว่านี้
ว่าไงนะ
ที่สวรรค์มีของล้ำค่า3 อย่างอาทิตย์จันทร์ดวงดาวและที่แผ่นดินนี่ของล้ำค่า3 อย่างไฟน้ำลมเอาละหมัดมังกรไฟ
โอ้
เฮ้ยเฮ้ย
พระเจ้าเอาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
หมัดพลังแยก
อ๋อ
ทับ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 
เฮ้ยเฮ้ย
มวยพระเจ้า 109 เฮ้ย
โอ้ยยอดจริงๆเลยเก่งไม่ใช่เล่นเลยนะอาจารย์โย
เอาอีกเอาอีกเอาอีก
เฮ้ยนี่เฮ้ย
โยเอาอีกเอาอีกโอ้ยมัน
เฮ้ยดีเฮ้ยจ้ายังมีอีกหลายขนาด
บ้าจริงๆเลย
เฮ้ย
นี่แหละย่า
โอ้ โอ้
ฮะ
ไม่ได้
เฮ้ยอ้าว
ตายแล้วตายแล้วช่วยด้วยช่วยด้วยเดี๋ยวจัง
โอ้ย
ไม่ว่าจะเป็นแวมไพร์แฟรงเกนสไตน์อะไรก็ได้เข้ามาเลย ตอนนี้โยคนนี้ไม่กลัวอะไรทั้งสิ้นทางไหนก็ได้เข้ามาเข้ามา <laughs> มาเลยโยจังกำลังมือขึ้น มา <laughs> เข้ามาเลยกำลังมือขึ้นไม่กลัว พลังฮืด มาเข้ามา <laughs>
いつか子供の頃見えてた神様も消え派手な色でごまかしていた夢もドレスもそんな私の心の中の白い花に愛を注いだあなたやっと会えたね。 Take me to the place they call the Virgin Land. すべての罪が眩しく消えた。 Take me to the place they call the Virgin Land. 綺麗な心、綺麗な二人。